สวัสดีนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่จังหวัดเลยนะครับ มาติดตั้งโรงเห็ดขอนนะครับ3โรงเรือนพร้อมระบบรดน้ำอัตโนมัตินะครับ ระบบจะอยู่ใน โรงปั๊มน้ำนะครับ ตัวนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นโรงเปล่านะครับ คุณลูกค้าต้องการเป็นโรงเปล่านะครับ แล้วก็เขาสั่งก้อนอยู่ที่จังหวัดเลย เราก็มาติดตั้งให้เสร็จสรรพเรียบร้อยครับ รอก้อนมาลงนะครับ โรงเรือน1โรงเรือนรวมชั้นวางรวมติดตั้งให้ฟรีนะครับ ทุกอย่างเป็นเหล็กหมดนะครับผมหลังคานี้ลงขอนเป็นผ้าใบนะครับ แล้วก็ มีสแลน1ชั้น แล้วก็ผ้าพลาสติกอีก1ชั้นนะครับ ตัวนี้ เราก็ทำให้เสร็จสรรพโรง1โรงราคาอยู่ที่ 13,000 บาทนะครับ ตอนนี้โปรโมชั่นครับแถมหัวพ่นหมอกในโรงเรือนให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ หัวพ่นหมอกในโรงเรือน อันนี้รถฟาร์มที่มาส่ง อันนี้นะครับ หัวพ่นหมอกในโรงเรือน1โรงเรือนจะใช้หัวหมอกทั้งหมด5หัวนะครับ ตอนนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วทดสอบน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าทำเสร็จแล้วก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ เดี๋ยว ไปยิงไกลๆให้ดู นี่นะครับ ตามโรงเรือน ล้อมสแลนเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราลมแรงเราก็เลยขึงลวดนะครับ ไปที่เสาปูน นะครับ เพื่อ ไม่ให้มันโยกนะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันอยู่บนภูเขานะครับผม เรียบร้อยแล้วครับ ใครสนใจนะครับ โรงเห็ดน็อกดาวน์นะครับ มีพื้นที่2 คูณ 4 เมตรนะครับ ก็ติดตั้งได้นะครับผม แบบนี้เลย2 คูณ 4 เมตร ตั้งได้1โรงใครมีมากกว่านั้น ก็คำนวณตามพื้นที่ได้เลยนะครับ ใครสนใจติดต่อได้ในเพจใน Facebook ใน LINE หรือเบอร์โทรศัพท์ผมได้นะครับ โทรมาสอบถามกันได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ใครสนใจติดต่อได้เลย สวัสดีครับ